ครับ ก็คงจะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นเมิน
เมื่อวานนี้ของวิไลก็ได้44เราประเมินตัวเองเพราะเขาจะให้เราคิดกี่คะแนน
มีอยู่ในโรงเรียนอยู่แล้วเนี่ยทางที่เขาก็ไม่คิด
เขาจะมีช่องให้เราติ๊กว่าไม่มีบริการรถรับส่ง
นะครับแต่ถ้าเราประเมินผ่านไปแล้วก็คงจะต้องมีการ แคปฟอร์มส่งเข้าไปแต่ความเป็นจริงเชิงประจักษ์ผมคิดว่าเขาคงจะต้องส่งบอกแล้วเดี๋ยวเขาจะลงมาดูนะครับโดยที่มีท่านปลัดจังหวัดให้มาดูแลเป็นผู้แทนแต่ละภาค นะครับก็เลยจะเข้าไปสู่ในกระบวนการของการจัดกระบวนการในส่วนของบ้านสีที่แรกว่า ดำเนินการเช่นไร
ตัวแทนจากเขตประถมศึกษาเขต1เขต2เขต3สพนโยบายที่เราได้รับ จาก สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็